สวัสดีค่ะ นี่คือเอเลนาแชมเบอร์สนะคะและนี่คือ การเดินทางของลุงแถวบ้านนะตอนที่ 15 แล้วนะฮะ
Ladies and gentlemen, this is the Extreme Rules match, making his way to the ring from Victoria, Texas, weighing at 252 pounds, Stone Cold Steve Austin!
จากวิกตอเรียเท็กซัสนะฮะ Stone Cold Steve Austin นะเป็น ตำนานอีกหนึ่งคนนะจากสมาคม WWE นะ วันนี้ Stone Cold จะมากระทืบคนแก่นะกติกาวันนี้เป็น Extreme Rules นะใช้อาวุธได้เต็มที่เลย นะมีการจับแพ้ฟาวนะฮะ คุณลุงของเรา จะรอดไหมวันนี้นะ ไม่ใช่คุณลุงของเราสิลุงแถวบ้านเรานะต้องเรียกงี้ดีกว่า นะเพราะมันไม่ใช่พี่ชายแม่กูไว้ เอาละเจ้าของซีรีส์มาแล้วนะ
And his opponent from Bangkok, Thailand, Prayuth Chan Ocha.
นะฮะลุงแถวแถวบ้านนะจากกรุงเทพประเทศไทยนะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กด subscribe ให้กับช่อง Elena Chambers นะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจะได้ไม่พลาดทุกคลิป นะทุกคอนเทนต์ของช่องเรานะสามารถสนับสนุนได้ด้วยการช่วยค่าอาหารแมว มาทาง ช่องทางใต้ description นะฮะแล้วแต่จะกรุณาเลยนะ เอาล่ะ Stone Cold พร้อม ลุงก็พร้อม อ่ะ เริ่มเลยดีกว่ามา จับมาแทงเข่านะโดย Stone Cold เตะลงไป ทุบหน้าลงไปอีกหนึ่ง เตะหลังไปอีกอ้าวกระทืบกระทืบกระทืบโอ้โหลุงเฮ้ยเฮียใจเย็นเฮียป๋า ต้องเรียกป๋าโตนนะลุกมาแล้วลุง อะไรล่ะมึงทะลึ่งนะไอ้แก่กระแทกล้มลงไปกระทืบต่ออ้าวจับขาได้ Dragon Screw นะโดยลุง ลุงแถวบ้านนะลุงแก่ๆ ผลักออกมา เอ้าไม่โดนนะบล็อกได้นะ อันนี้ จับมาแทงเข่าไปที่หน้านะ knee lift อ้าวโดนเตะหน้าคืนนะโดยลุงแถวบ้านมานี่ผลักออกมาโดยสโตนโคชกไม่โดนยังไงผลักออกมา ติดเชือกนะแล้วก็มานี่อัดหลังไปอีกหนึ่งสอง ล้มเลยนะ อ้าวลงไปข้างล่างแล้วนะสโตนโคหาของแล้วนะสโตนโคหาของเล่นแล้วตอนนี้เล่นอะไรดีวะอ่ะเก้าอี้มานะ อุปกรณ์ basic ต้องมีเก้าอี้ ยังไงดีตีเอาไม่ได้โดนปัดทิ้งออกไปโดยลุงรวบเอว แกออกมากระแทกออกมาอีก ทุบลงไปนะสองมือ กระทืบนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยกระทืบลงไป กระทืบอีกกระทืบอีกโอ้โห สะใจมากบีดหัวแม่มเลยนี่เนี่ยฮะ มึงซ่านะใช่ไหม ตุยท้อง จับมาเวียงตกเวทีนะสโตนโค เอาเรียกให้ขึ้นมาบอกขึ้นมาแล้วอ่ะ มีอะไรปัญหาอะไรฮะ เอาว่าไง ทุบซะเลยนี่นะฮะหมันไส้อยู่มาทำเฮียนะตั้ง 8-9 ปีสัตว์ <laughs> ตีเอาหลบได้เอาอุ้ยนี่เนี่ยชก เอาบล็อกแล้วทุ่มข้ามสะโพกแล้วโดยสโตนโค ขวาเก้าอี้มาแล้วตีเอาไม่โดน ตรงนี้แหละโดน <laughs> ยังไง ตีอีกเอาไม่โดนอีก มันมองไม่เห็นเอ้ย ลุกมาแล้วลุกเอาไม่โดนอีกเอายังไงมานี่รวบเอวจับโยกขึ้นมายืนได้มานี่โดนเตะสกัดโดยสโตนโค จับเหวี่ยงขึ้นเวทีไป อ่ะคว้าเก้าอี้มาด้วย เก้าอี้ตัวเดียวนี้จะใช้จนจบงานหรือไงคุณ ตี <laughs> เอาตีเอาหลบได้ตีอีกเอาดิฮะ ซ่านะใช่ไหมฮะ กับนักข่าวนี่มึงเก่งจัง ลุกขึ้นมา ลุกมานี่จับเหวียง ชนกับเก้าอี้นะหัวโขกไปเต็มๆ อ้าวสโตนโคลงมาข้างล่างนะมาหาของเพิ่มนะ เอาอะไรดีคราวนี้ เอาไม้เบสบอลแต่คนดูบอกอยากดูโต๊ะนะฮะ ได้ เดี๋ยวก่อน ฮะ คนดูอยากดูโต๊ะใช่ไหมได้ ป๋าโตนจัดให้เอาโต๊ะมาแล้วนะ <laughs> เอาโต๊ะมาแล้วป๋าโตน ฮะลงมาทำไมมานี่ขึ้นไป เอาไงดีเอาโต๊ะมา เอาโดนชกลงมาชกเอาปัดออกไป ทุบลงไปเลยนี่เนี่ยกระทืบต่อเอาเตะเอาจับขาได้แล้วก็ Dragon Screw จับแขนมาเหยียบมือไว้ก่อนแล้วทิ้งเข่าลงไปที่แขน เตะ เตะทำไมเตะทำไมอุ้ยหลบได้นี่นะ บล็อกแล้วเตะสกัดโดยสโตนโคจับเหวียงข้ามเชือก เอาไม้เบสบอลมาทำไมตีเอาหลบ <laughs> หนีลงมาข้างล่างนะ ตีอุ้ยแตกโอ้ ตีที่หัวแตกเลยโอ้ยตีเอาหลบได้ตีเอาไม่ได้นี่นะโต๊ะต่อยคืนมาจับเหวียงอัดมุมวิ่งมาทุบนะสโตนโค นี่แตกแล้วนะ <laughs> คนดูคงจะสะใจนะ เอาเลือดหัวมาล้างตีนนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย Lou Thesz Press เอาเลือดชั่วมันออกมานะ อ่ะหยิบของเพิ่มเติม คราวนี้หยิบอะไรดี Kendo stick ก็มานะไม้เคนโดมาแล้วจ้า อ่ะเดี๋ยวทิ้งก่อน เอาโต๊ะมาเอามาแล้วต้องใช้นะโต๊ะ กลางโต๊ะแล้ว กลางโต๊ะแล้วนะตอนนี้นะมานี่มึง ลุกมาก็ดีแล้วเอาละพิงไว้ อุ้ยโดนศอกกลับมานะโดยไอ้แก่นี่เนี่ยฮะมึง จับเหวียงอุ้ย <laughs> เหวียงอัดโต๊ะแล้วข้ามโต๊ะไปเลยอ่ะ Kendo stick เอามาก็ใช้ซะ ไหนๆก็เอามาแล้วตีหลบได้ เอาโดนจับแบกเลยเอาเสร็จเลยเฮ้ยหมุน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  ท่าเฮลิคอปเตอร์นะจากภาษีประชาชน <laughs> สโตนโคถึงกับมึนเล็กน้อย อ้าวแบกอีกอ้าวเสร็จเลยเฮ้ยดิ้นหลุดไม่ยอมเว้ยฮะจะใส่ท่าโพเดียมโยกขึ้นมา ตอกไข่นะ <laughs> Atomic Drop นะไข่แตกไหม จะได้สูญพันธุ์ไว้สักคนแบบมึง ไม่ต้องผลิตทายาทต่อนับ1 2ยังไม่3นะแหม เอาไงดีจับเอาหยิบโต๊ะขึ้นมา กลางโต๊ะนะ เมื่อกี้มันล้มลงไปกลางใหม่โอ้ยโดนต่อยเอาปัดออกไป มานี่มึง Power Slam ใส่โต๊ะนะโต๊ะพังเรียบร้อย <laughs> ฮะเคลียร์ใช่ไหมอยากดูโต๊ะจัดโต๊ะให้แล้วเอาละ เรียกมันขึ้นมาจากเผด็จศึกแล้วสโตนโคเตะแล้วก็ Stunner นะเรียบร้อยเลย เอากด กรรมการนับเร็ว1 2เอายังไม่3นะแหม เฮ้ยสโตนโคบอกอะไรวะ ฮะ คนดูตะโกน Fight Forever ลงมาเอาอะไร Stone Cold ไม้เคนโดเมื่อกี้นะยังใช้ไม่เสร็จนะ ขอใช้ต่อเอาตีหลบได้ตีเข้าไป ตีอีกเอา หัวแตกอยู่นะ <laughs> ตีเอาไม่ได้ยังไงมานี่จับเหวียงอัด turnbuckle อะไรล่ะศอกเข้าไป เอาคว้าไม่ได้มานี่ จับเหวียงอัดมุม แล้วก็เอาละ จะทำการแขวนนะ Dragon Sleeper แล้วแขวนอย่างนี้เลยโอ้โห นี่อย่าไปเล่นกันเองนะอันตรายเดี๋ยวคอหลุดนะดูอย่างเดียวก็พอ อ่ะ Kendo Stick คืนสนองโอ้ไม่โดน โอ้เอาแย่งมาตีเข้าไป ยังไงตีหลบได้เอาตี ตีอีกโอ้ยไม้หักแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไม้หักเลยเอาละลุกขึ้นมา ต่อยก่อนเตะแล้ว stunner โอ้ยเสร็จเลย อ่ะกด นับเร็ว1 2ยังไม่3อีกโอ้ พอดูบอกขออีกทีนะโอ้โดนไปขนาดนี้ยังทนได้นะอะไรวะเนี่ย หนังหนาจริงๆเลยมึงอ่ะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ถึง 8-9 ปีหรอกนะเอาเก้าอี้นะ Stone Cold หยิบเก้าอี้มาแล้ว ทำอะไรลุกมาแล้วใช่ไหม ลุกมาแล้วตีเอาไม่ได้โดนคว้าแล้วปัดทิ้งออกไปโดยลุงรวบเอวรวบทำไมฮะ มานี่ทุบซะเลยเตะเอาจับขาแล้วโดนเตะต้นขาไปอีกเอา อะไรล่ะมึงทุบเอาไม่โดนหลบได้ อัปเปอร์คัต ลุกมา เอาจะแบกทำไมไม่ให้แบกเว้ยฮะ อ่ะ จับลุกขึ้นมา เสริมแรงมาแล้วก็ขย่ำซะเลยเนี่ยลูเตสคริสต่อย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  อ่ะ ปิดบัญชีดีกว่า Stone Cold บอกเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านไปอาบน้ำเตะ stunner โอ้ย เรียบร้อยเลยกดแล้วนับเร็ว1 2 3จบแล้ว <laughs> เรียบร้อยเลย
The winner of this match, Stone Cold Steve Austin.
สโตนโคลสตีฟออสตินเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะโอ้โหสะใจมากบอกเลยนะ หวังว่าคนที่ได้รับชมแมตช์นี้จะ มีความสุข นะฮะ เดี๋ยวฉลองชัยก่อนเย้ ฉลองชัยชนะกับคนดูนะ อ้าวเดี๋ยวยังไงต่อสโตนโคไม่จบนะ เฮ้ยไม่พอเว้ยแค่นี้มันน้อยไปมึงสำหรับมึงมานี่ ให้มันสมกับเวลา 8-9 ปีซะหน่อย หาจับขึ้นมา เล่นงานต่อเนื่องมานี่ลากคอ เอาไปไหนเหวี่ยงขึ้นเวทีนะมันต้องเล่นตรงนี้คนจะได้เห็นชัดๆลุกขึ้นมา เตะแล้ว stunner อีกหนึ่งที <laughs> เรียบร้อยเลยหลับนะ โอ้ย โอเค แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ